สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงซีรีส์วายมาใหม่ที่จะออกอากาศในเดือนสิงหาคมให้กับทุกคนได้ดูกัน จริงๆแล้วนะครับเรนก็มีการพูดถึงบางเรื่องไปแล้วเนาะสำหรับซีรีส์วายมาใหม่ ที่จะออกอากาศในเดือนนี้ให้กับทุกคนได้ฟังกัน แต่ทุกคนก็จะมีเรื่องใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามา บอกเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆ แต่เดือนนี้นะครับจะมีทั้งหมดกี่เรื่อง เรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็ออกอากาศเมื่อไหร่ เดี๋ยววันนี้เรนมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกัน เริ่มจากเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่อง Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม เรื่องราวของเดียวเด็กหนุ่ม introvert โลกส่วนตัวสูง ชอบเก็บตัวอยู่ในห้องเงียบๆกับคุณชาย เต่าที่เลี้ยงเอาไว้ จนกระทั่งก๊อตหนุ่ม extrovert สุดหล่อที่เป็นคนดังแห่งคณะย้ายมาอยู่ข้างห้องของเดียว รุ่นพี่สายกิจกรรมมีใจรักจัดปาร์ตี้ชวนเพื่อนมาสังสรรค์เสียงดังเกือบทุกวัน เมื่อโลกอันแสนสงบสุขของเดียวถูกรุ่นพี่คนนี้บุกซะแล้ว แต่แล้วก็เกิดเหตุไฟไหม้หอพักทำให้ก๊อตรู้ความจริงว่าข้างห้องของเขามีคนอยู่ และได้ช่วยชีวิตคนข้างห้องออกมาได้ทันเวลา คนนั้นก็คือน้องเดียวก๊อตพยายามไถ่โทษน้องเดียวกับความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคน จนทั้งคู่ที่ไม่เคยเห็นหน้ากันกลายเป็นเพื่อนคุยกันผ่านระเบียงที่มีกำแพงกันเรื่องราวความรักสุดฟินของ introvert และ extrovert ที่ต่างกันสุดขั้วนี้จะเป็นอย่างไร โปรดติดตาม โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันพฤหัสเวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน VTV เริ่มออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสที่ 8 สิงหาคม ต่อด้วย First Note of Love โน้ตแรกแห่งรัก อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่น่าเศร้าฆ่าชีวิตแม็กมือคีย์บอร์ดของวงแมกเนตพี่ชายของเขา นิวนักร้องนำรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง และประกาศอำลาวงการ ทิ้งแฟนๆรวมถึงเด็กหนุ่มที่ชื่อซี ให้มีความฝันที่พังทลาย 6 ปีต่อมา ซีได้รับคำเชิญให้ร่วมงานกับไอดอลของเขา นิวซึ่งหายจากเวทีมานานถึง 6 ปี แต่เหตุการณ์นั้นได้ทำให้นิวผู้เคยภาคภูมิใจต้องแตกสลาย ตอนนี้เขาต้องรับมือกับความวิตกกังวลและความกลัวเวที ในขณะที่ซีเองยังไม่เคยรู้จักความรัก เขาและนิว พวกเขาจะรักษากันและกันด้วยดนตรี และก้าวเข้าไปสู่ความฝันของพวกเขา ด้วยการทำให้โลกได้ยินเสียงที่พวกเขาประสานร่วมกัน โดยซีรีส์เรื่องนี้จะเริ่มออกอากาศวันที่ 12 สิงหาคม ทางแอปพลิเคชัน GagaOOLala ต่อด้วย Addicted Heroin หลากหลายนายเสพติด ปี 2018 เมืองต่างจังหวัดที่เหมือนเวลาหยุดหมุน ที่เด็กหนุ่มวัย 17 ต่างชนชั้นได้มาเจอกัน ฮีโร่ลูกนายพลได้หนีออกจากบ้าน เพราะพ่อกำลังจะแต่งงานกับภรรยาคนใหม่ และรับเอาลูกติดเข้ามาอยู่ด้วย เขาต้องทำตัวยากจนเพื่อเข้าใกล้ป๊อปหนุ่มบ้านจน แต่กลับพบว่าป๊อปคือลูกติดของแม่เลี้ยง ปัญหาถาโถมเข้ามาขวางทางพวกเขา สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ไม่สามารถเอาชนะความรักได้ แล้วความรักของฮีโร่และป๊อปก็ได้เอาชนะกำแพงชนชั้นและอุปสรรคจากคนรอบข้าง และได้เรียนรู้ว่า ความหมายของชีวิตจะมีเมื่อทำในสิ่งที่รักและได้รักคนที่รัก โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันอังคารเวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน VTV เริ่มออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ 13 สิงหาคม ปิดท้ายด้วย The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้าย ริว นักเขียนฝีมือดีที่มีแฟนสาวคือปิ่นที่รักกันมาก และเตรียมก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่อาจเป็นเพราะโชคชะตาที่ทำให้ริวต้องเสียปิ่นไปตลอดกาลด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ จบจนการก้าวมาถึงของอาร์มหลานชายเจ้าของบริษัทที่ริวทำงานอยู่ ผู้ซึ่งกลายมาเป็นคนรู้ใจในเวลาต่อมา และทำให้โลกของริวกลับมาสดใสอีกครั้ง แต่แล้วก็เหมือนกับฝันร้าย เมื่อริวพบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคมะเร็งและอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ในเวลาเดียวกับที่ได้รู้คำตอบในการตายของปิ่นที่ทำให้ริวอาจคาดไม่ถึง โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงคืน 20 นาทีทางช่อง PPTV เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายเรื่องต่างๆที่เลนะหยิบมาฝากในวันนี้ บอกเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันมากๆ รวมถึงเรื่องราวที่ถูกหยิบนำมาเล่า แล้วก็นักแสดงเนาะบอกเลยนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยก็คืออัดแน่นฟินฉ่ำปอดประหลอดแตก ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบเรื่องไหนจากสี่เรื่องที่เลนะพูดถึงไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถกดแต่งได้เลย วันนี้เลนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย